สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ วัน่นี้มาพบกับยงครับอีซูซุ ซ.แสงมงคลอยุธยาครับ แล้วก็น้องบี
บีค่ะ
นะครับขวัญใจรถบรรทุกน้องบีนะครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเฮียฮงจะพามาดูคลังอะไหล่
ค่ะ
ของอีซูซุเรา
อ๋
นะของซ.แสงมงคลเราว่าคลังอะไหล่เราเยอะขนาดไหนนะครับ
อ ค่ะ อืม
เราซ่อมรถอันดับหนึ่ง ใช่ไหมเราซ่อมเร็วนะเรามีการไลฟ์มีอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเรามาดูหลังบ้านกันนะครับว่าเรามีอะไหล่
อ่า ค่ะ
เยอะแค่ไหน
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไป ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ปกตินี่คนทั่วไปเข้าไม่ได้นะครับ
อ่า
ต้องเป็นคนพิเศษจริงๆนะครับเชิญครับเชิญครับ นะครับนี่คือห้องอะไหล่ของเรานะครับ
ค่ะ
ใหญ่มากนะฮะมูลค่าหลายล้านบาทเลยนะครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่องของรถบรรทุกกันนะครับ
ค่ะ
นี่คือห้องอะไหล่ของเรานะครับ
ค่ะ
นะห้องอะไหล่ของเรามูลค่าหลายล้านมาก
อ
อะไหล่เรามีเยอะมากตอนนี้
ืม ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นนี่ครับพวกไส้กรองต่างๆนี่ ราคาถูกไหม120 บาท
120 บาท ถูกมากนะคะ
ว้าว ถูกมากนะครับอะไหล่อีซูซุเราไม่แพง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเราก็เลยมีบริการลูกค้าทุกรุ่นทุกแบบนี่ 120นี่คือไส้กรอง
อืม และอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้กรองเครื่องครับอันนี้กรองเครื่อง
กองเครื่อง730 บาท
นี่730 บาท
ราคาแบบถูกมากเลยนะ
คัสนะครับอันนี้ก็ 6-7 พันบาทอันนี้หนักหน่อย เป็นแผ่นคัสนะครับ
ก็ถือว่าไม่แพงเหมือนกัน
ไม่แพงเพราะว่าเป็นของแท้นะครับอันนี้ขวดละ300
ใช่ อืม ขวดละ300
น้ำมันเบรกที่เคยแจกไง
อ่า
นะครับ
ใครที่อยากได้นะคะ
เนี่ย
ติดต่อมาได้เลย
นะสั่งซื้อของอะไหล่ที่เราได้เลยนะครับ
อ่าสายพานราคาเท่าไหร่คะ
200-300 บาทครับ
โอ้โห
ไม่แพงนี่
ไม่แพงเลย
สายพานของแท้
อ่า
เนี่ยฮะ
ของแท้100%นะคะ
มีรับประกันด้วย
อืม รับประกันด้วยกี่
ใช่ 6 เดือน
6 เดือนนะคะ
เรารับประกัน6 เดือน
อ่า อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เล็กๆน้อยๆหลอดไฟเรามี
อ๋อหลอดไฟ
บริการนะครับนี่อันนี้คือรีเลย์ที่เราเคยมาถ่ายกันสมัยก่อน
อื
นะและที่วันนั้นน้องบีมาถ่ายก็จะเป็นลูกปืนล้อ
ม อ๋ออันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
นี่ อันนี้1,000 กว่าบาท 1,700 กว่าบาทกองเครื่องนี่
อันนี้ก็กรองเครื่องเหมือนกันนะคะ 225 บาท
นี่ ถูกมากเลยนะ ถูกมากเลยนะครับ
<laughs> ใช่ไม่เคยเห็นอะไรถูกขนาดนี้
ใช่200นี่ไปตลาดนัดแป๊บเดียวก็หมด
ใช่
นะแต่มาที่ฮงนี่ได้อะไหล่แท้ๆนี่ครับ
อ่า แล้วก็มีประกันให้ด้วย
มีประกันด้วย
อืม
แล้วการจัดเก็บอะไหล่ของเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ในห้องที่ค่อนข้างปิด
เออ ค่ะ อ่า
ห้องนี้จะค่อนข้างมีอากาศร้อนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
และจะไม่มีฝุ่น เพราะมันเป็นห้องมาตรฐานนะครับ
อ๋อ
จะไม่โดนฝนไม่โดนน้ำไม่โดนอะไรเลย
อ๋อ ค่ะ
นะเนี่ยเราอยู่ในนี้ และที่สำคัญนะครับห้องอะไหล่ยีฮงใหญ่มากมีชั้น 2ด้วยนะครับอ้าวลองขึ้นไปดูชั้น2ไหม
ค่ะ มีชั้นสองด้วย โอเคค่ะได้ค่ะ
ขึ้นได้เปล่า นะเราข้างบนนี่เราจะเก็บของเบา
อืม
เป็นของพวกเคลื่อนไหวช้า
ค่ะ
นะครับเราก็จะเอามาไว้ข้างบน
ค่ะ
นะครับส่วนอะไรที่เคลื่อนไหวไวเราจะไว้ข้างล่าง
อ๋อ
นะฮะ ฉะนั้นในประเทศไทยนะครับ ห้องอะไหล่ที่มี2ชั้นเนี่ย จะมีไม่กี่ที่ หนึ่งในนั้นก็คือที่เฮียฮง
อืม อ๋อ
ฉะนั้นลูกค้าทุกท่านนะครับ
ก็
จะสบายใจได้เลยว่ามาเข้าศูนย์เฮียฮงเนี่ย อะไหล่เรามีครบถ้วน
ดีแน่นอน
เพราะเรามีเยอะมาก
ใช่
นะครับ ห้องเราใหญ่มาก
ค่ะ
นะอ่ะมาขึ้นชั้น2เราต้องเดินลงชั้นล่าง
ลง
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสต็อกน้ำมันของเรานะครับนะ
อ่าตัวนี้เลย
พี่ ธันวานะครับ ไว้ตรงนู้นเลยพี่ โอเคอ่ะนะครับ นะครับนี่เรามาดูกัน เรามีสต็อกน้ำมันบริการนะครับ ครบถ้วน จะมาเยอะแค่ไหน
ค่ะ
เราพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมให้บริการ
ถูกต้องอะไหล่
ค่ะ
น้ำมันนะครับ เรามีครบเลย
มีปัญหาอะไรนะคะเข้ามาแล้วไม่ต้องรออะไรช้า
ใช่ทำได้เลย
มีเปลี่ยนให้ทันที
ใช่
นะคะ
มาที่ยงได้เลย
ใช่
นะครับ และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดของรถบรรทุกก็คือ
อะไรคะ
แบตเตอรี่นี่นะครับ
แบต ใครที่มีปัญหาแบตเตอรี่อยากจะเปลี่ยนนะคะก็สามารถติดต่อมาที่เฮียพงได้เลยนะคะ
ใช่ สตาร์ทไม่ติด
อ่า
แบตไม่แรง
ค่ะ
นะครับ แบตไม่สู้
อ่า
<laughs> ติดต่อมาที่ยงได้เลย
ได้
มาเห็นห้องอะไหล่ยงแล้ว ใหญ่มาก
ใหญ่มากของเยอะมากใครที่มีปัญหาคือรู้เลยว่ามาที่เนี่ยจบที่เดียวไม่ต้องไปที่ไหนต่อคือมีปัญหาอะไรมาที่นี่ได้เลย
ใช่ ถูกต้อง เรามีคลังอะไหล่พร้อมบริการ
ใช่
นะฮะ
แล้วไม่ต้องรออะไรช้านะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ายงอาจจะมารีวิวเรื่องอะไหล่
อ่า
อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นการเยี่ยมชมพื้นที่ก่อน
อ่าค่ะ
นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องเฮียฮงด้วย
แล้วก็ใครที่มีปัญหานะคะสอบถามได้เลย24ชั่วโมงเลยนะคะ
ติดต่อมาที่เพจได้เลย
ติดต่อมาที่เพจเฮียพงได้เลยนะคะ
ได้ครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะโอเคครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย